ลองจินตนาการดูว่าในปี 2025 มีขีปนาวุธลูกใหม่ที่สามารถเปลี่ยนสมดุลทางทหารของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้ภายในไม่กี่วินาที เทคโนโลยีที่รวมความแม่นยำความเร็วสูงและความร่วมมือระดับนานาชาติระหว่างอินเดียและรัสเซีย พร้อมกับการก้าวกระโดดครั้งสำคัญของประเทศไทย ด้านพิสัยยิงที่ไกลขึ้นการนำวิถีที่ฉลาดขึ้นและราคาที่ทำให้นักวิเคราะห์หลายคนต้องประหลาดใจแค่ 30 วินาทีแรกคุณจะเข้าใจว่าทำไมขีปนาวุธลูกนี้ถึงถูกจับตามองอย่างมากในปี 2025 ยินดีต้อนรับสู่เกียร์ฮับช่องที่รวมทุกเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหาร อาวุธล้ำสมัยและพลังทางยุทธศาสตร์จากทั่วโลก ที่นี่คุณจะได้รู้วันนี้ว่าอะไรจะกำหนดสนามรบของวันพรุ่งนี้ ในปี 2025 ประเทศไทยได้เปิดตัวขีปนาวุธรุ่นใหม่ที่พัฒนาขึ้นโดยได้รับอิทธิพลด้านเทคโนโลยีจากอินเดียและรัสเซียอย่างชัดเจน อินเดียนำความเชี่ยวชาญด้านระบบนำวิถีดิจิทัล เซ็นเซอร์อัจฉริยะและการเชื่อมต่อข้อมูลแบบเรียลไทม์มาใช้ ขณะที่รัสเซียสนับสนุนองค์ความรู้ด้านเครื่องยนต์ พิสัยการยิงระยะไกลและความทนทานต่อการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ผลลัพธ์คือขีปนาวุธที่มีความยืดหยุ่นสูง สามารถใช้งานได้ทั้งในภารกิจป้องกันประเทศและการโจมตีเชิงยุทธศาสตร์ ขีปนาวุธลูกใหม่นี้ถูกออกแบบมาให้โจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำในระยะไกล ระบบนำวิถีผสมผสานระหว่าง GPS ระบบนำวิถีเฉื่อยและการปรับเป้าหมายระหว่างการบินทำให้ความคลาดเคลื่อนต่ำมากความเร็วระดับเหนือเสียงซึ่งได้รับแนวคิดจากการออกแบบของรัสเซียทำให้ฝ่ายตรงข้ามมีเวลาตอบโต้น้อยลงอย่างมาก จุดเด่นอีกอย่างคือความสามารถในการปรับแต่ง ขีปนาวุธนี้สามารถติดตั้งหัวรบได้หลายรูปแบบ ตั้งแต่หัวรบแรงระเบิดสูงไปจนถึงหัวรบสำหรับทำลายโครงสร้างพื้นฐานสำคัญ ความยืดหยุ่นนี้ทำให้กองทัพไทยมีตัวเลือกเชิงยุทธศาสตร์มากขึ้น และยกระดับศักยภาพทางทหารของประเทศอย่างชัดเจนในภูมิภาคอาเซียน มาถึงคำถามสำคัญเรื่องราคาในปี 2025 ราคาประมาณการของขีปนาวุธไทยรุ่นใหม่นี้อยู่ที่ราว 1.2 ถึง 1.8 ล้านดอลลาร์ต่อหนึ่งลูกขึ้นอยู่กับระบบนำวิถีและชนิดหัวรบ เมื่อเทียบกับขีปนาวุธจากชาติมหาอำนาจอื่นๆ ราคานี้ถือว่าคุ้มค่าและสามารถเข้าถึงได้ง่ายกว่า เหมาะสำหรับประเทศที่ต้องการพัฒนากองทัพโดยไม่ใช้งบประมาณมหาศาล โครงการนี้ยังสะท้อนความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์ระหว่างไทย อินเดียและรัสเซียสำหรับไทยนี่คือก้าวสำคัญสู่ความเป็นอิสระด้านเทคโนโลยีการป้องกันประเทศ สำหรับอินเดียคือการขยายอิทธิพลและการส่งออกความรู้ และสำหรับรัสเซียคือการรักษาบทบาทในตลาดอาวุธโลกในปี 2025 หากขีปนาวุธรุ่นนี้ถูกผลิตในจำนวนมาก มันอาจเปลี่ยนบทบาทของประเทศไทยในเวทีความมั่นคงของเอเชียอย่างสิ้นเชิง และนี่อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ด้านอาวุธในภูมิภาค ถ้าคุณสนใจเทคโนโลยีทางทหารและอาวุธล้ำสมัยจากทั่วโลก อย่าลืมติดตามเกียร์ฮับเพราะวิดีโอถัดไปอาจทำให้คุณต้องทึ่งยิ่งกว่านี้อีก ลองจินตนาการดูว่าในปี 2025 มีขีปนาวุธลูกใหม่ที่สามารถเปลี่ยนสมดุลทางทหารของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้ภายในไม่กี่วินาที เทคโนโลยีที่รวมความแม่นยำความเร็วสูง และความร่วมมือระดับนานาชาติระหว่างอินเดียและรัสเซีย พร้อมกับการก้าวกระโดดครั้งสำคัญของประเทศไทย ด้านพิสัยยิงที่ไกลขึ้นการนำวิถีที่ฉลาดขึ้น และราคาที่ทำให้นักวิเคราะห์หลายคนต้องประหลาดใจ